สวัสดีค่ะ มาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะคะ สวัสดี เอฟ ซี พี่ๆคนดูทุกท่านด้วยนะคะ มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง นะคะพี่ขานะคะ มาเจอกับฟ้ากันอีกแล้วนะคะ พี่พี่ขาวันนี้ฟ้ามีรถสวยๆมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ กับน้องคันนี้กันเลยค่ะพี่ขานะคะ น้อง Civic FB หนึ่งจุดแปด อี คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะ เลขไมล์ค่ะพี่ขา เลขไมล์แสนเดียวเท่านั้นนะคะ จะเป็นเจ้าของมือเดียวนะ เครื่องยนต์เบนซินเลยคันนี้นะคะ พี่ขาไมล์แท้ด้วยนะคะ พี่พี่ขาพี่สามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะคะ สามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะคะ ไมล์แท้เลยค่ะ พี่ไม่มีการกรอไมล์มาอย่างเด็ดขาดนะคะ น้องคันนี้นะคะพี่ขาฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนฟรีดาวน์นะ หกใบเทาเท่านั้นนะคะ ราคาเต็มจะอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ โอ้โห ถือว่าราคาสุดคุ้มเลยนะ ไมล์แค่แสนเดียวพี่ขารถสิบปีนะ รถสิบปีค่ะพี่ขาสิบปีก็จริงนะคะ แต่คุณภาพนะคะ โดยรวมนะ ถือว่ายังโอเคยังสมบูรณ์แบบอยู่เลยค่ะพี่ๆขานะคะ น้องคันนี้นะคะพี่ขา ถ้าเฉลี่ยต่อปีนะ เลขไมล์แสนเดียวนะ เฉลี่ยต่อปีการใช้งานถือว่าน้อยมากๆเลยนะ ไมล์แท้ด้วยนะพี่จ๋าสามารถเอารถไปเช็คศูนย์ได้นะคะ คุณลูกค้าขานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของอ่า รายละเอียดน้องคันนี้กันเลยนะอ่ะมาเริ่มต้นกันที่ไฟหน้ากันก่อนเลยค่ะพี่ขานะคะ นี่นะคะ เดิมแท้โรงงานเลยค่ะ พี่ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ แล้วก็กระจังหน้าสวยๆนะคะ สีโครเมียมแบบนี้เลยนะ ป้ายแบรนด์โลโก้เดิมของโรงงานด้วยนะคะ แล้วก็พี่ๆลูกค้านะคะ จะได้เลขทะเบียนนี้ไปใช้งานเลยนะคะ สองเก้าหกเจ็ด นะคะ กรุงเทพมหานครนะคะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ไฟตัดหมอกก็เดิมของโรงงานนะคะ เดิมๆเลยนะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ น้องคันนี้นะ พี่จะได้เป็นสีดำนะคะ สีดำรอบคันนะคะ สีเดิมโรงงานนะคะ น้องคันนี้นะ สีดำรอบคัน สีเดิมโรงงานนะอ่ะมาชมในส่วนของรอบคันกันเลยค่ะพี่ขานะคะ พี่เห็นไหมจ๊ะ สภาพนะคะ รถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำมานะ ไม่จมน้ำไม่ไฟไหม้นะคะ น้องคันนี้นะคะ ให้ดูรอบคันนะคะ ไม่มีบุบไม่มีช้ำนะคะ พี่ๆขานะคะ ไม่มีบุบไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีรอยลักยิ้มด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่มีรอยเฉี่ยวรอยชนนะคะ นี่ริ้วรอยต่างๆ นานาก็คือไม่มีให้เห็นนะคะอ่ะมาดูในส่วนของล้อแม็กคันนี้กันเลยนะคะ นี่ห้ารูสวยๆนะคะ จะเป็นเครื่องยนต์นะพี่นะ โอ้โห เครื่องยนต์แรงด้วยนะคะ น้องคันนี้นะคะ คันนี้นะคะ พี่จะได้ล้อแม็กนะ ยาง พี่จะได้ยางของปี จะได้ยางของปี ยี่สิบ นะคะ สัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ สัปดาห์ที่หนึ่งปี ยี่สิบ นะคะ สองพันยี่สิบ นะคะ ถือว่าอ่า ดอกยางนะพี่นะเดี๋ยวมันมันเสื่อมแล้วนะคะเดี๋ยวฟ้าเปลี่ยนใหม่ให้ในส่วนตรงนี้นะคะยางนะคะเดี๋ยวฟ้าเปลี่ยนใหม่ให้นะคะในส่วนตรงนี้นะคะแล้วก็ขอบคันนี้น่าจะเป็นขอบสิบหกนั่นเองนะคะแต่ว่าเดี๋ยวฟ้าเปลี่ยนใหม่ให้นะคะถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจนะเดี๋ยวฟ้าเปลี่ยนยางใหม่ให้เลยนะคะในส่วนตรงนี้นะคะอ่ะไฟเลี้ยวกระจกข้างนะคะจะได้แบบว่าปรับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะเดิมโรงงานเช่นกันเลยนะคะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะรอบคันสีดำแบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีคิ้วกันศาสตร์ด้วยนะคะคิ้วกันศาสตร์เดิมของ Honda นะคะพี่ๆขานี่เลยนะยังอยู่เดิมเลยนะรถสิบปีจากพี่จ๋าแล้วแต่ว่าแบบคุณภาพอะไรโดยรวมทุกอย่างนะยังอยู่เดิมโรงงานยังอยู่เดิมป้ายแดงเลยนะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำมานะคะไม่จมน้ำไม่ไฟไหม้นะคะและที่สำคัญไม่แท้ด้วยค่ะพี่ขาไม่มีการกรอไม้มาอย่างเด็ดขาดนะคะนี่นะคะกระจกแท้เดิมของ Honda นะคะพี่ขาพี่เห็นไหมพี่เห็นไหมจ๊ะพี่จ๋านี่เลยนะคะป้ายแบรนด์โลโก้เดิมของโรงงานนะคะถ้า ถ้าที่ที่กระจกนะพี่มันไม่มีคำว่าไม่มีป้ายแบรนด์ของรถนะพี่นะ ถ้ามียี่ห้ออื่นนอกเหนือจาก แบรนด์ของเขานะพี่นะนอกเหนือจากแบรนด์ของยี่ห้อตัวรถนะพี่นะแสดงว่ารถไปเปลี่ยนมานะคะแสดงว่ากระจกไปเปลี่ยนมานะคะแต่ว่าน้องคันนี้นะคะพี่ขานี่สังเกตได้เลยนะคะจะมี ป้ายแบรนด์โลโก้เดิมโรงงานนะพี่นะเห็นไหมจ๊ะแสดงว่าน้องคันนี้นะคะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำมานะคะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆอย่างแน่นอนเลยนะคะอ่ะในส่วนของกระจกนะคะรอบคันติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะดำมืดสนิทแบบนี้นะคะประมาณนี้เลยนะ สำหรับเบาะนะพี่นะภายในพี่จะได้เป็นเบาะหนังสีครีมเดิมโรงงานนะคะสภาพเบาะนะพี่นะยังดูโอเคยังดูสมยังดูแบบแบบว่าสมบูรณ์แบบอยู่เลยนะคะยังดูแบบว่ายังเบาะยังดูแบบตึงๆอยู่เลยนะคะพี่ๆขานะคะในส่วนตรงนี้นะคะพี่ๆท่านไหนนะคะอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะพี่พี่ทักเข้ามาหาฟ้าได้เลยนะคะหรือนี่ดูได้ดูได้เลยนะคะฟ้าขึ้นอ่าฟ้ามีรูปภาพขึ้นให้ดูนะคะอ่าเนื่องจากว่าตอนนี้ฟ้า ไม่สามารถเปิดดูภายในตัวรถได้นะคะเพราะว่ารถมันล็อกอยู่นะคะยังไม่ถึงเวลาเปิดรถนะคะพี่ๆค่ะขอโทษทีนะคะแต่ถ้าพี่อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมพี่สามารถทักมาหาฟ้าได้เลยนะคะแอดไลน์มาหาฟ้าได้เลยนะคะแอดไลน์นะพี่นะ เค เอฟ เอ อาร์ สองสาม ทักมาได้เลยนะคะมาขอข้อมูล ข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังกันเลยนะคะนี่ไฟท้ายนะพี่นะเดิมโรงงานเลยนะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะพี่นะสภาพแบบว่ารถสิบปีค่ะพี่นะคะป้ายแบรนด์โลโก้เดิมโรงงานนะคะนี่นะ ยังอยู่เดิมๆค่ะพี่นะคะนี่ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะน้องคันนี้ค่ะพี่ขานะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะนี่นะคะกล้องถอยมีมาให้นะคะสำหรับน้องคันนี้นะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะสภาพโดยรวมนะถือว่าโอเคมากๆนะคะแล้วก็กระจกไล่ฝ้าเดิมของโรงงานเช่นกันเลยค่ะพี่ขานี่นะคะรถสิบปีจากพี่แต่ว่าแบบ ให้ดูนะคะ พี่ดูด้วยด้วยตัวเองก็คือรู้เลยนะ สภาพโดยรวมนะคะ รถสิบปีสภาพโดยรวมนะคะ ถือว่ายังโอเคยังสมบูรณ์แบบอยู่เลยนะคะสำหรับน้องคันนี้นะคะอ่ะประมาณนี้เลยนะคะ พี่พี่ท่านไหนนะคะ สนใจโทรมาได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ห้า นะคะ ขนาดนะคะสี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีนะคะ เครื่องยนต์แรงด้วยนะคะ น้องคันนี้นะอ่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ ร้านเปิดบริการให้ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ไม่สะดวกมาหาฟ้าที่ร้านนะพี่นะไม่เป็นไรนะคะ ไม่จำเป็นต้องขึ้นมาหาฟ้าที่ร้านก็ได้นะพี่ฟ้ามีเจ้าหน้าที่นะคะ มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งบริการเซ็นเอกสารทั่วประเทศไทยเลยนะคะ คุณพี่คะไม่ว่าคุณพี่จะอยู่ที่ไหนนะคะ ใต้เหนือออกตกนะฟ้า ฟ้ามีเจ้าหน้าที่พร้อมให้บริการทุกที่เลยนะคะ วิ่งเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็ฟ้ามีบริการส่งรถสไลด์ถึงบ้านเช่นกันเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลในส่วนตรงนี้นะคะอ่ะสุดท้ายนี่นะคะก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามฟ้าด้วยนะคะ เพื่อ ไม่ให้พลาด คลิปต่อๆไปนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำทำคลิปต่อๆไปของฟ้าด้วยนะคะ รถทุกคันนะคะพี่ขารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่จมน้ำไม่ไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ ร้านเรานะคะ เปิดมานานกว่า ยี่สิบสี่ ปีนะ ปลูกเป็นที่ดินของตัวเองด้วย ได้รับรางวัลการันตีมาแล้วนะคะ พี่ search ดูได้เลยนะคะใน Google นะคะ พิมพ์คำว่าบริษัทเพชรยนต์นะคะ ล่าสุดนะคะ เราได้รับรางวัลการันตีจากรถโดนใจนะพี่นะ รางวัลอันดับหนึ่งของประเทศไทยค่ะพี่ขา อันดับหนึ่งเลยนะคะของประเทศไทยนะคะ เราได้มานะคะรางวัลล่าสุดนะคะอ่ะสุดท้ายนี้นะคะ หากฟ้าพูดผิดประการใดหรือให้ข้อมูลไม่ตรงนะพี่นะ ฟ้าขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ คุณลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ